ไปค่ะไปดื่มไป drink กันดีกว่าแบบเลิศๆเดินไปเหรอแม่ใช่มันไม่ไกลลูก แม่ต้องไปทางนู้นใช่ปะ ซ้ายเหรอไปทางนี้เหรอ หรือไปทางนี้คะไปนู่นเหรอคะไปทางธนาคารโอเคเลิศไปนู่นเลยใช่ไหมคะโอเคขอบคุณมากค่ะนั่นไงกูอีพวกนี้จกตากูแล้ว โอ๊ย เลิศ ซอยนี้ใช่ไหมคะ เพชรจะเชื่อใครดีบ้างล่ะคะมันมีทั้งคนจกตาเพชรทั้งคนพูดจริง เพชรเชื่อใครได้ มีอะไรรับเพชรจริงเลยอะ คนจกตาก็มีคนพูดจริงก็มี เพชรเหนื่อยนะ ซอยตันครับเอาดีๆซอยนี้หมาดุจริงโห เดินไปยังไงต่อคะนี่เหรอ8หรือ9คะ8โอเค8เลิศ อีพวก9เดี๋ยวนะอีพวก9แต่ไม่เคยมาเชียงใหม่เดี๋ยวกูจะ เป็นยังไงต่อฮะต้องไปอีกเหรอ เลิศ เรื่องอะไรดีๆเวอร์ปวดขี้ก็ปวดโอ๊ย อ่ะพอถึงตรงนู้นแล้วเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะ เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาอีหนึ่งซ้ายอีหนึ่งขวาเลิศ ซ้ายหรือขวาคะ เพชรถามว่าซ้ายหรือขวาคะ ตรงตรงมึงจะทะลุป่าเหรออีผีอันนี้วัดอะไรอะวัดลอยเคราะห์ อุ้ยดูดีจังเลยอะ อุ้ยวัดสวยงามจังเลยทุกคนแต่เพชรเข้าไม่ได้อะ เพชรร้อนนะคะ นี่กูเดินมั่วไปซั่วไปถึงไหนแล้วเนี่ย ต้องเดินกลับ เดินกลับไปที่เดิมนั่งรถมา แม่ไปผิดทางเหรอ ขวา บางคนขวาบางคนตรงไป โอ๊ย สรุปกูไปทางไหน เหนื่อยเพชรเหนื่อยแล้วค่ะ คุณอาคะไปส่ง บาร์ฝรั่งที่มันอยู่ริมคลองอะค่ะริมคูเมืองอะค่ะที่มันมีบาร์ฝรั่งเยอะๆอะค่ะ